โอ้สวัสดีนะครับพี่ๆนะ มีท้ายเปล่าครับ มีท้ายเปล่ามานำเสนอครับอีกวันลงคลิปอีกวัน นะครับเป็นกำคอล่องนิ้วครับตัวนี้ 2,300 บาทครับ พร้อมเซาะร่องให้นะครับตัวนี้ เซาะร่องเจาะช่องไกลเรียบร้อยลงสีนะครับ วันนี้ก็เช้าวันนี้ก็เดี๋ยวมาไล่เก็บรายละเอียดพวกนี้กันครับเนี่ยครับ ที่ผมทำให้ลูกค้านี่ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาไล่เก็บรายละเอียดนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดให้มันเสร็จนะครับแล้วก็ใส่ไก ก็คือเอาตัวนี้มา เสนอลูกค้านะครับเพราะว่าจะได้เซาะลงสีแล้วก็ นะครับทำส่งพร้อมกันเลยถ้าลูกค้าอยากได้นะครับ นี่เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับดูลายนะครับสุดยอดครับสวย เนี่ยครับไม้กระพี้เขาควายตัวนี้ใส่เป็นรางอลูมิเนียมได้นะครับใส่เป็นรางไม้ได้ดูลายครับ 2,300 บาทนะถ้าโดนสีถ้าโดนนี่นะถ้าโดนแลกเกอร์เข้าไปนี้ดำเมี่ยมเลยนะครับเนี่ยไม่ได้เป็นสีนี้นะ ดำเลยแหละนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยากให้ผมเซาะร่องท้ายกระรางก็ได้ใส่รางไม้ผมก็ได้ผมมีว่างอยู่นี่ เป็นรางไม้ชิงชันด้วยครับ นะครับดูไม้ชิงชันนะครับในตัวนี้ นะครับผมเคลือบแลกเกอร์ไว้แล้วนี่เป็นรางชิงชันก็พอใส่ได้อยู่ครับตัวนี้ นะครับ นี่ จะเหลือขอบอยู่ประมาณนิดๆนะครับนี่ นะครับก็ผมจัดทรงให้ได้ตัวนี้รางเมตรยี่ เนี่ยครับเซาะร่องใส่ท้ายกระรางได้แต่ว่ารางชิงชันตัวนี้1,100นะครับ รางชิงชันตัวนี้1,100นะครับ เอาท้ายเปล่าก็ 2,300นะครับ ท้ายอย่างเดียว 2,300เซาะร่องให้เรียบร้อยเป็นไม้มันเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ นะถ้าพี่ๆท่านนะท่านไหนสนใจก็ทักมาได้หรือจะเอาเป็นรางประดู่ก็ได้ผมมีอยู่รางหนึ่งแต่ว่ามันติดกับพีนะครับ เดี๋ยวโทษทีครับกล้องเป็นฝ้า เนี่ยหรือจะเอารางประดู่ตัวนี้ก็ได้ครับ นะครับแต่มันจะติดกับพีหน่อยเนี่ยครับ ตัวนี้800ครับ ตัวนี้รางตัวนี้จะยาว เมตร 40นะครับ เมตร 35ไม่ใช่เมตร 40เมตร 35นะครับตัวนี้เมตร 35นะครับ เนาะตัวนี้เมตร 35แต่ฝั่งนี้จะเป็นติดกับพีแบบนี้ครับ นี่แก่น นะตัวนี้เพิ่ม800ถ้าเอาจริงชันเพิ่ม1,100ตัวนั้นเมตรยี่นะครับ มันย้อนแสงครับมันมืดๆนะ เดี๋ยวทุด ได้แล้ว มันย้อนแสงนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้ครับ ตัวนี้มีท้ายเดียวนี่แหละครับ นะมีเหลือท้ายเดียวเนี่ยที่ลูกค้าแกไม่เอาเนาะตัวนี้ สั่งแล้วแกยกเลิก นะครับ ตัวนี้ นะครับ ผมก็รีดปรับใหม่นะครับ ให้มันเล็กลง ตัวนี้เหลือ 3.5 หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เหลือ 3.5 นะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับผม สวยๆเลยครับ เบอร์โทรก็ 0986253806 ครับ เบอร์โทร ID Line อันเดียวกันเลยครับผม Facebook อิสระภาพครับ สวัสดีครับ